พอเรา list เรื่องทะเลหรือเรื่อง summer เนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็แน่นอนละจะเป็นสมอเรือแล้วก็พวกเรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยจินก็ลอง วาดสมอเรือขึ้นมา ปรับนั่นปรับนี่หน่อยนะคะ อ่า อันนี้ใช้เครื่องมือแบบปรับแบบ มันน่าจะอ่านว่า warp นะ อืม เรียกว่าปรับย้วย ปรับย้วย เสร็จแล้วก็ทำให้มันดูแบบ อ๋อ เขาเรียกว่าเหมือนมีมิติของเหล็กอะ่ะ อืม เสร็จแล้วก็ตัดเส้นนะ เมื่อกี้ใช้ auto line ค่ะ ใช้ auto line ทั้งหมด แล้วก็ duplicate เส้นเอา duplicate layer อะ ค่อยๆปรับทีละอย่าง ทำ auto line แทบจะทั้งหมดอะ ยกเว้นไอ้แหลมๆตรง ตรงนั้นแหละ เนี่ย เสร็จแล้วก็วาดข้างเดียวค่ะ แล้วก็ duplicate layer ขึ้นมา แล้วก็กลับด้านเอา เล่นง่าย เล่นง่าย เสร็จแล้วปรับโยเหมือนเดิม ปรับโย กรึบเข้าด้วยกันแบบนี้ ทั้งหมด แล้วก็ layer สุดท้ายเปิดขึ้นมา เหมือนเดิมค่ะ duplicate สองเส้น ให้มันเป็นสองเส้นนะ แล้วก็วาดตัวเชื่อม ลบส่วนที่ทับซ้อนกัน มันก็จะได้แบบภาพตัดเส้นของตัวสมอใช่ไหม เราก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมาวางไว้ด้านล่าง แล้วเราก็ลากสีมาลง แต่ว่าจะลากสีมาลงได้ก็ต่อเมื่อเราทำ layer ตัดเส้นเนี่ยให้มันเป็น layer reference ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เออลองเล่นเล่นดูนะ จำไม่ได้ว่า สีมันเป็นประมาณไหน เราก็เลยลองทำสีให้มันแบบ เหลือบๆกัน อืม เหมือนฝั่งหนึ่งมันโดน อ่า ฝั่งหนึ่งมันโดนแสง แล้วมันก็วับอยู่ฝั่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Ginkean Studio ด้วยนะคะ
พอทำให้ครบทุกด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ